ก็เอ่อผมเป็นโปรแกรมเมอร์ หลักๆเลยคือผมทำงานอยู่ที่บริษัท The Real One บริษัทนี้เป็นทำเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน เว็บไซต์รวมถึง สื่อ MULTIMEDIA ต่างๆครับ
สวัสดีค่ะทรายนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่งาน Chandra Multifest ครั้งที่สองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็คือพี่โนอานะคะ เป็นวิทยากรของงานสัมมนา Why App ของเราค่ะเอ่อหนูขอสอบถามความรู้สึกพี่โนอาหน่อยได้ไหมคะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ ดีครับเด็กๆตั้งใจฟังกันดีมาก แล้วก็สนุกดีครับ
ค่ะ แล้วอันนี้พี่โนอาได้ลองเดินดูที่บูธหรือยังคะ
อ๋อเดินดูบ้างบ้างนะครับกิจกรรมก็สนุกดีครับดูสนุกแต่ละคนดูตื่นเต้นกันมากเลย
ได้ลอง ได้ค่ะ ขอบคุณที่มาในวันนี้ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะ เราไปดูบูธกันดีกว่าว่าบูธของเรามีอะไรบ้าง ไปค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบูธแล้วนะคะ เราเห็นตรงแล้วเรารู้เลยว่าเธอจะเข้าจีน ได้ปากกา เอาไปหนึ่งอัน เราไปบูธต่อไปกันดีกว่า
สวัสดีครับ
บูธนี้ทำอะไรคะเนี่ย เห็นมีเครื่องชงกาแฟ เครื่องบดกาแฟด้วย
ครับผมบูธนี้นะครับผมขายข้าวไข่เจียวนะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผมเป็นบูธนี้เป็นบูธกาแฟนะครับผมเป็น กาแฟสดนะครับผมเป็นร้านของผมเองครับฝากขอฝากร้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ ร้านชื่ออะไรคะ
The Blessing ครับ The Blessing
ค่ะก็เดี๋ยวเราเราตะกี้เราสัมภาษณ์ใครไปบ้างนะ เราไปโปรโมทบูธใช่ไหม แล้วก็ถามวิทยากรไปแล้วเดี๋ยวเราไปถามอาจารย์กันบ้างดีกว่าว่ารู้สึกยังไง
ก็ผู้จัดงานสัมมนาตรงหนึ่งก็ผ่านไปแล้วนะคะจากที่ก็เห็นถึงความตั้งใจของผู้จัดเนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางวิทยากรด้วยเนาะนะคะที่มาให้ประสบการณ์ทั้งประสบการณ์ทางด้านการเขียนแอปพลิเคชันเนาะแล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้เห็นว่าความเชี่ยวชาญของเรา นะคะก็ขอบคุณทางวิทยากรด้วยที่เสียสละเวลามาให้ความรู้นะคะแก่น้องๆนักศึกษาของเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงานของกลุ่มที่หนึ่งซึ่งก็คือมีจัดบูธข้างหน้า แล้วก็เราได้สัมภาษณ์วิทยากรกับอาจารย์ไปแล้วเนาะเรื่องความรู้สึกต่างๆก็อันนี้ป้ายงานของเราค่ะทุกคน จันทราวัน Multifest นะคะครั้งที่สองด้วย ซึ่งธีมของเราเนี่ยก็จะเป็นธีมแบบฝนตกพอดีช่วงนี้มันหน้าฝนนะเนาะอ่าก็ งานมีสองวัน สามสิบ สามเอ็ดพรุ่งนี้ถ้าใครมาได้ก็อย่าลืมมานะคะ มีของเพื่อนๆกลุ่มสามกลุ่มสี่ด้วยสำหรับวันนี้ก็สายก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย